เจียงฮายหนาวขนาดเลยเจ้า โอ้โห สุดยอดเลย เย็นเย็นเจ้า แล้วแลงนี่นะเจ้า ปี้ปูไข่ก็มีความรู้สึกว่า <laughs> คำไข้คำเมื่อยแล้วนะเจ้า เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดเลย แล้วก็เจ็บคอน้อยๆ เจ้า แลงนี่ปี้ปูไข่ก็เลยว่าจะต้มข้าวนะเจ้า ต้มข้าวใส่ไข่ แล้วก็จะมีหมูตวย หมูสไลด์ใส่ไปตวยนะเจ้า แล้วก็จะมีไข่ต้มตวยนะเจ้า เดี๋ยวก็จะใส่แอมเข้าไปตวยนะเจ้า โอ้ย เจ็บคอแล้วเจ้าเนอะ โอ้ย สุดยอดเลย อย่างใดนะ ปี้น้องภาคเหนือหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะเจ้า เหนืออีสาน หรือว่าจังหวัดไหนก็ได้ ตี้เย็นนะเจ้า เย็นหรือว่าหนาวนะเจ้า มากๆ เนี่ย โดยเฉพาะป้อแม่ปี้น้องตี้พื้นที่บนดอยนะเจ้า พื้นที่สูงนะเจ้า อย่างใดก็ดูแลสุขภาพกั๋นตวยนะเจ้า เพราะว่าอากาศเย็นขนาดเลยนะเจ้า ขนาดปี้ปูไข่อยู่ในเมืองนะเจ้า อยู่ข้างล่างนะเจ้า เจียงฮาย แต่ว่าอยู่ในเมือง พื้นที่ราบข้างล่างอะยังเย็นขนาดนี้เลยเจ้า ตังบนนี่บ่ต้องอู้เถิงเลยเนาะ อย่างใดก็ใส่เสื้อแขนยาวอุ่นๆ นะเจ้า ใส่หมวก ใส่ถุงมือ ถุงเท้านะเจ้า หัวอุ่น มืออุ่น เท้าอุ่นนะเจ้า แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวตวยนะเจ้า เฮาก็จะอบอุ่นขึ้น เมื่อคืนก็บ่ดีลืมห่มผ้าหนาๆ ห้องนะเจ้า เพราะว่ากะเดี๋ยวจะบ่สบายเอานะเจ้า <laughs> ปี้ปูไข่นะเจ้า บอกเปิ้นไปอย่างอั้นนะ ตั๋วบ่สบายแล้วนะเจ้านึ่งเนาะ อย่างใดแลงนี่เดี๋ยวมากิ๋นต้มข้าวปี้ปูไข่นะเจ้า ง่ายๆ นะเจ้า ข้าวต้มนะเจ้า สำเร็จรูปแบบนี้นะ ต้มแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้กิ๋นแล้วเจ้า ไปเยียะกั๋นเต๊อะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะได้กิ๋นยาเนาะ พอน้ำเริ่มฮ้อนเริ่มเดือดแล้วนะเจ้า ปี้ปูไข่ก็จะใส่หมูสไลด์ลงไปเลยนะเจ้า วันนี้ปี้ปูไข่จะใช้เป๋นหมูสไลด์นะเจ้า เทข้าวต้มลงไปเลยเจ้า ง่ายๆ เลยเจ้า ใจ๊ข้าวต้มสำเร็จรูปนะเจ้า ค่อยๆ คนนะเจ้า ก็อั้นเดี๋ยวข้าวจะไหม้หม้อนะเจ้า ไหม้ก้นหม้อเนาะ คนไปเรื่อยๆ เจ้า แป๊บเดียวก็เดี๋ยวก็ได้กิ๋นแล้วเจ้า อีกทีต๋อนต้มปี้ปูไข่ลืมใส่เครื่องปรุงไปตวยนะเจ้า เพราะว่าปี้ปูไข่ใจ๊ข้าวต้มสำเร็จรูปนะเจ้า มาใส่ทีหลังแบบนี้ก็ได้เจ้า บ่เป๋นหยังเลย เทข้าวใส่เลยนะ เป๋นน้ำมันหอมเจียวเจ้า ใผจะใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะเจ้า อันนี้แล้วแต่ว่าเฮาจะมักหรือว่าบ่มักนะเจ้า แต่ส่วนตั๋วปี้ปูไข่มองว่ามันหอมๆ เจ้า หอมดี และอีกอย่างต๋อนต้มเสร็จแล้วปี้ปูไข่ก็ใส่หอมเจียวนะเจ้า หอมเจียวกับพริกไทยตวย หอมขนาดเลยเจ้า น่ากิ๋นสุดๆ เลย เนี่ยนะเจ้า น่ากิ๋นก่อเจ้า ข้าวต้มนะเจ้า ต้มง่ายๆ เลยนะเจ้า ต้มแป๊บเดียวก็ได้กิ๋นแล้วเจ้า เพราะว่าเป๋นข้าวต้มสำเร็จรูปนั่นเองเจ้า มากิ๋นกั๋นเลยเนาะ โอ้ เสียงก็จะบ่มีแล้ว ตลกขนาดเลย แต่ว่ายังอู้กั๋นเสียงแจ้วแจ้วแจ้วอยู่เลยเนาะ แบบอากาศเปลี่ยนมากๆ เลยอะเจ้า แล้วก็เป๋นหวัดลงคอเรียบร้อยแล้วเจ้า บ่ดีลืมฮักษาสุขภาพกั๋นตวยนะ ถ้าบ่อั้นน่ะจะบ่สบายนะเจ้า บ่ม่วนเน่อ จะบอกหื้อ มา เฮาก็จะเพิ่มนะเจ้า ไข่ต้มไปแหมฟองนึ่งนะเจ้า <laughs> ปี้ปูไข่นะเจ้า จะกิ๋นไข่นะเจ้าทุกวันเลย สังเกตดูปี้ปูไข่จะมีไข่นะเจ้าทุกวันเลย แต่บ่ได้กิ๋นเยอะขนาดนั้นนะเจ้า ก็จะกิ๋นวันน่ะ ประมาณวันละสองฟองเจ้า บางทีก็วันละฟองเดียว หรือบางวันก็บ่ได้กิ๋นสักฟองนะเจ้า เพราะว่าเข้าใจ๋อยู่เนาะเจ้าเนาะว่าไข่อะมันกิ๋นยากนะเจ้า ไข่ต้มมันกิ๋นยากเจ้า เฮากิ๋นบ่อยๆ มันก็เบื่อนะเจ้า โอ้ มันกิ๋นบ่ได้แล้วนะเจ้า แต่ว่าเปิ้นก็คือแหล่งโปรตีนตี้สุดยอดแล้วนะเจ้า ในก๋านตี้จะทำหื้อเฮากิ๋น แล้วก็กิ๋นได้ง่ายตวยนะเจ้า ตรงนี้ปี้ปูไข่ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ้ย มันย่อยง่ายตวยอะกะ แล้วก็มันดีต่อสุขภาพเฮาตวยเจ้า เป๋นโปรตีนนะเจ้า ตี้ดีมากๆ เลยนะเจ้า ไข่ต้มนี่นะเจ้า ไข่เนี่ยเจ้า ไข่ไก่ ไข่เป็ด ไข่หยังก็ได้เจ้า แต่ส่วนตั๋วปี้ปูไข่ชอบกิ๋นไข่ต้ม เพราะว่าเปิ้นบ่ได้เอาไปผ่านน้ำมัน เปิ้นบ่ได้ผ่านอะหยังเอี้ยเจ้า ไข่ต้มเฉยๆ เอี้ยเจ้า <laughs> กิ๋นตวยกั๋นเนาะ หอมๆ อะเจ้า ลำขนาดเลยเจ้า หมูสับบ่มีในตู้เย็นเลย มีหมูสไลด์เจ้า ปี้ปูไข่ก็เลยเอามาซอย ซอยเป๋นชิ้นเล็กๆ เจ้า เอาใส่ลงไปก่อนเจ้า ใส่ลงไปสักกำจ้ะ น้ำเริ่มเดือดเริ่มฮ้อนแล้ว ปี้ปูไข่ก็เอาหมูสไลด์เข้าใส่ แล้วสักพักนึ่ง หมูเริ่มสุกเริ่มหวานแล้ว ปี้ปูไข่ก็เลยเอาข้าวต้มสำเร็จรูปเข้าใส่เจ้า คนๆ แป๊บเดียวเต้าอั้นนะเจ้า บ่ดีลืมคนตวยเน่อ บ่อั้น เอา ข้าวนะเจ้า มันจะไหม้ก้นหม้อนะเจ้า มันบ่ลำ มันจะคิวเน่อ อร่อยขนาดเจ้า แล้วแต่ชอบเลยนะ ปี้ปูไข่ก็ใส่หมูสไลด์ ใส่ไข่นะเจ้า หนึ่งฟอง แล้วก็ไข่ต้มหนึ่งฟอง กิ๋นข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็กิ๋นยานะเจ้า <laughs> บ่ผ่อตั๋วเก่าก็เดี๋ยวจะบ่หายง่ายนะเจ้า อาจจะเรื้อรังนะเจ้าเนาะ เพราะว่าอายุก็เยอะแล้ว <laughs> หนาวขนาดเลยเจ้า อร่อยเจ้า ถ้าหากว่าเฮามีอาหารทะเลนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นกุ้ง เป๋นหมึกอะหยังเนี่ยเจ้า เอาใส่ลงไปตวยนะเจ้า ลำขนาดเลยเจ้า อร่อยเจ้า คืออะหยังอยู่ในตู้เย็นก็เอามามิกซ์แอนด์แมทช์ทำได้หมดเลยนะเจ้า อร่อย นี่ขนาดบ่สบายนะ กิ๋นข้าวลำลำอะ <laughs> ไข่เหมือนจะเล็ดออกตังนอกก่อนี่ จะแลดออกตังนอก เต้นออกตังนอกอย่างนี้เนาะ ตลกอะ นี่ อร่อยมากๆ เลยเจ้า ย่อยง่ายก็เจ้า กลางคืนก็กิ๋นอะหยังตี้เบาๆ ต๊องแบบนี้เจ้า จ้วยระบบย่อยตวย แล้วก็ยังหื้อร่างก๋ายเฮาได้พักผ่อนตวยเจ้า กิ๋นนักมาวันค่ำแล้ว มื้อเย็นก็เบาๆ ฮ้องนะเจ้า แต่ส่วนใหญ่แล้วเฮาอะจะกิ๋นข้าวลำกั๋นมื้อเย็นเนาะ <laughs> กิ๋นหอมตอมม่วนกั๋นเนาะเจ้า อยู่บ้านเนาะ แว่ขันโตกอะ ปะกั๋นมาแลง เยียะหยังกิ๋นตวยกั๋นก็ตึงลำนะเจ้าเนาะ เนี่ยเฮาก็เลยตุ้ย <laughs> ลำขนาดเลยเจ้า น่ากิ๋นก่อ ใผสนใจ๋ลองไปเยียะผ่อนะเจ้า อร่อยเจ้า ง่ายๆ เลย เดี๋ยวปี้ไข่บอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆ เลยนะเจ้า ยิ่งใผตี้บ่สบายนะเจ้า ลองผ่อนะเจ้า น่าสนใจ๋เนาะ กิ๋นเสร็จแล้วเฮาก็กิ๋นยานะเจ้า สักพักก็อาบน้ำแล้วก็พักผ่อนนะเจ้า จะได้หายเร็วๆ เนาะ นี่บอกตั๋วเก่านะเนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยวปี้ไข่ขอตั๋วไปกิ๋นข้าวต้มหื้อหมดก่อนนะเจ้า แล้วเดี๋ยวเฮาปะกั๋นใหม่นะเจ้า บ๊ายบาย